ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮอกไกโดเขาใหญ่นะคะ ตอนนี้ค่าเข้าก็ร้อยยี่สิบนะคะ
พิการห้าสิบบาทนะครับ ผู้สูงอายุ เกินแปดสิบนะครับ ถ้าผู้สูงอายุให้ห้าสิบบาทเหมือนกัน นี่ครับ ดอกไม้ด้านหลังเป็นดอกสีเหลือง
เหมือนทานตะวันที่เป็นต้นๆ
เหมือนเป็นตาละวันต้นเล็ก
อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้เรียกยากๆอะไรดีเดียดีเดีย
นะครับ ด้านหลังก็จะมี
มีรถให้นั่งชมด้วยนะ
อ่ามีรถนั่งชมครับ วิวด้านหลังเป็นเขา นั่งชม นะครับ นี่ครับดอกไม้สวย
อ่านั่นไงที่จอดรถสำหรับผู้พิการและสูงอายุ
ใช่ค่ะเราเข้ามาได้แต่เราไม่รู้ไง
เออ
ต้องแจ้งเขา นะครับ จะเอากี่นาที
มาเดี๋ยวพี่เข็นไปเดี๋ยวถ่ายไปด้วย นี่นะ ที่นี่ถึงค่าเข้าจะสูงแต่ว่าดอกไม้เขาเอ่อ ค่อนข้างมีหลายหลายหลากหลายเออ มีหลากหลาย สวนอื่นแปลงอื่นเนี่ยก็ก็ห้าสิบแต่ว่าก็ไม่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 หลากหลายอันนี้ก็หลากหลาย เมื่อกี้ไปแปลงที่ Flower Farm มาก็นั่นก็ละห้าสิบบาทแต่ดอกทานตะวันเขาก็สวยนะคะ มีหอเอ็นด้วยหอเอ็น ถ่ายติดหอเอ็นหอเอวิล ดูดิ สวย ก็คือน่าจะเว้นปีที่แล้วอะค่ะวันนี้ที่เรามานี่ก็คือวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองสองห้าหกเจ็ด เช้าเช้าคนเยอะมากเข้าไม่ได้อะต้องไปที่อื่นก่อนคนเยอะจริงๆเราก็เลยไปที่อื่น
มีน้ำพุ
มีน้ำพุ ตอนนั้นตอนนั้นมายังสร้างไม่เสร็จเมื่อปีนั้นน่ะไม่เสร็จอันนี้มาก็ โอเคเลยนี่ แปลงนี้ดอกสี แดงปนชมพูโอ้ยน้ำเปียกว่าท่าน ผู้สูงอายุ กับพิการให้ขับไปข้างในแต่เราไม่ได้แจ้งเขาเราก็เลยเข็นยาวเลย ยังไงเราก็ต้องถ่ายรูปไปอยู่ดีก็เลยเข็นไปแล้วกัน
ต้องเห็น
เนาะ เนี่ย สวยอยู่เด้ นี่ นี่คนถ่ายคนขับโชเฟอร์พามาเที่ยว สวยนะดอกอันนี้ก็สวย คนเยอะอยู่ค่ะ แต่ช่วงบ่ายก็ซาซาหน่อยเพราะบัสไม่มีแล้ว เราต้องไปที่อื่นมาก่อน วันนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ฮอกไกโดฟอลโลฟ้า สวยงามอร่ามแฉ่ง
มาได้ไงเนี่ยครับ ฮะ
อีคุณแม่เดินไม่ไหวคุณแม่ต้องนั่งคอยนะคะ คุณแม่เยือนน่ะ
คุณแม่เจ็บไงลม
เออ แกเข้ามาแกได้ถ่ายรูปไม่กี่ใบเอง เนาะ นี่สวยนะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดู อืม
เอาเขาไปไหนกันหมดแล้ว
ดอกบานแฉ่งเลย ไม่ออกไปข้างนอกแล้วเลย
ยังไม่แห้งอยู่
แม่นั่งอยู่ก็คืออยู่เลย คนเยอะค่ะ คนเยอะ อันนี้ดอก เหมือนดอกเก๊กฮวยเนี่ยเก๊กฮวย ใช่ป่ะก็ไม่รู้ แต่ไม่น่าใช่อ่ะ เก๊กฮวยจะเป็นกีบเล็กๆ อันนี้ก็ทำให้ที่นั่งของ นักท่องเที่ยว เนี่ยบริเวณถนนนี่ให้คนพิการขับรถไปข้างใน แล้วเราไม่ได้ขับเหรอ โอ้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  โอ้โอ้ระวังระวัง ระวังนะคะ ระวังนะคะ คุณแม่เราไปไหนแล้วคุณแม่ นั่งอยู่นู่นอ๋อไปซื้อกาแฟมาแล้วติ๋วก็ไปเข้าห้องน้ำมั้ง นี่แปลงนี้ก็สวยทางเข้า แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะฮอกไกโดเขาใหญ่จ้า